นักเตะแข้งสายฟ้าเนี่ยจะมีท่าไม้ตายเนี่ยที่ใช้แล้วคือฮะมึงมึงใช้ทำไมอ่ะมึงไม่เคยใช้โดนใครสักรอบเลยอ่ะไอ้ท่าไม้ตายนี้นะฮะท่าไม้ตายนี้เนี่ยมีชื่อว่าข้าวซุปเปอร์เหยียบ หรือว่าอูนูสะเทือนพระสุธาเฮียอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เจ้าของท่าไม้ตายนี้ก็คือฮิจิคาตะไรเดนพี่เลี้ยงเด็กที่อาศัยอยู่ในโอกินาวาเปิดตัวครั้งแรกเขาถึงขั้นจะกระทืบคิโดเลยนะคิโดบอกว่านายน่ะมีความสามารถแท้ๆแต่ไปลงเล่นเตะบอลก็คงจะเก่งแต่ปากอย่างเดียวสินะคำพูดนี้เนี่ยก็เลยทำให้พี่แกของขึ้นไอ้แว่นนี่ฮิจิคาตะเนี่ยก็เลยทำการเสกส้นตีนทองคำอันใหญ่ยักษ์เหยียบคิโดที่ปากดิน แต่ผลก็คือคิโดไม่เป็นไรเลยนะครบสาม สอง พร้อมกับแว่นเขายังมันโหดยังไงอะท่าไม้ตายเนี่ยแต่ว่ามันจะมีอีกนะใช้แล้วมันก็วืดอีกเนี่ยก็คือในเกมที่ inazuma เจแปนเจอ Knight of Queen มันมีจังหวะหนึ่งที่ผู้เล่นของ Knight of Queen เนี่ยบุกขึ้นมาฮิจิคาตะเนี่ยทำการใช้ส้นตีนทองคำอันใหญ่ยักษ์กระทืบมาที่ผู้เล่นคนหนึ่งแต่ก็วืดมึงใช้กี่ครั้งกี่ครั้งก็วืดเอาวืดเอาอะไรวะเนี่ยฮะท่าไม้ตายนี้เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนชื่อให้มันมากเลย Big foot is เหยียบไม่โดน